สวัสดีครับพบกับทีเด็ด LIVESCOREThai ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ วันนี้มีคู่เด็ดทั้งหมด สอง คู่ด้วยกัน คู่ที่หนึ่ง อังกฤษพบเยอรมัน เวลา ห้าทุ่มตรง คู่ที่สอง สวีเดนพบยูเครน เวลาตีสองตรง มาดูคู่แรกกันเลย อังกฤษเปิดบ้านรับการมาเยือนของเยอรมันในสนามเวมบลีย์มาดูความพร้อมของทีมกัน ฝั่งเจ้าบ้านยังไม่สามารถใช้งานเบนชิลเวล แบ็กจากเลสเตอร์และเมสันเมาท์ จอมทัพเชลซี เนื่องจากอยู่ในระหว่างกักตัวหลังมีความเสี่ยงติดโควิด สิบเก้า โดยรายหลังอาจพ้นระยะเวลาดังกล่าวแล้ว แต่ไม่ได้ซ้อมกับทีมเลย จึงไม่คิดว่าแกเรต เซาเกตจะเสี่ยงส่งเจ้าตัวลงสนาม ขณะที่ตำแหน่งวิงแบ็ก อาจกลับมาใช้งานคีแรนทิปเปียร์เล่นวิงแบ็กซ้ายเหมือนเกมแรกโดยมีริชเจมส์อยู่ทางขวา ส่วนไคลวอลเกอร์จะหุบมายืนเซนเตอร์ พร้อมปรับเป็นหลังสาม ขณะที่คู่กลางเลือกความสดของดีแคลนไรซ์และ เคลวินฟิลิปก่อนจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ส่วนหน้าเป้ายังให้โอกาสแฮร์รี่เคนต่อไปถึงแม้ปืนฝืดมาต่อเนื่อง มาดูฝั่งทีมเยือนโยอาคิมเลิฟ นายใหญ่ของเยอรมันจะกลับมาใช้งานโทมัสมุลเลอร์อีกครั้งหลังจากให้พักเป็นตัวสำรองในเกมเสมอฮังการีสองต่อสอง ส่งผลให้เลออน กอเอสกาต้องกลับไปนั่งสำรอง ส่วนที่เหลือก็ไม่มีปัญหาอะไร เตรียมขนชุดเก่งลงสนาม แนวรุกวางซาจินาบรีปักหลักหน้าเป้า คู่กลางเป็นสองตัวเก่าอย่างโทนี่โครสกับอิลคายกุนโดกัน ส่วนตัวรุกใช้ไคฮาแวร์ตคู่มุลเลอร์ ขณะที่โรบินโกเซนและโจชัวคิมมิชโจมตีริมเส้น ทัศนะของเกมนี้เจอกันเมื่อไหร่มักเสร็จเยอรมันทุกครั้งไปสำหรับอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นยุครุ่งเรืองขนาดไหนก็พลาดท่าต่ออินซีเหล็ก ขึ้นอยู่กับว่าแพ้แบบสนุกหรือขาดลอย โดยเฉพาะในรายการระดับเมเจอร์หรือเล่นในเวมบลีย์ซึ่งเป็นสังเวียนโปรดของเยอรมันหลังจากบุกมาชนะถึง สี่ในห้าทริปหลัง ซึ่งเสมอหนึ่ง โดยครั้งเดียวที่ทรีไลออนเก็บชัยเหนืออริตลอดกาลคือยูโรปี สองพัน ซึ่งเวลานั้นเยอรมันตกต่ำสุดๆ หรือให้ย้อนไปไกลกว่านั้นก็ต้องเป็นรอบชิงบอลโลกปี หนึ่งเก้าหกหก แสดงให้เห็นว่าทางบอลแพ้กันอย่างชัดเจน ส่วนเรื่องฟอร์มการเล่นจากรอบแบ่งกลุ่มอังกฤษก็ไม่ถึงกับเหนือกว่า ถึงแม้ชนะสามนัดรวดจบเป็นแชมป์กลุ่ม ทว่ารูปเกมก็ไม่ถึงกับไหลลื่น แถมกองหน้าตัวเป้าอย่างเคนไม่ทำงานอีก ขณะที่เยอรมันจบรองแชมป์กลุ่ม แต่ว่าเป็นกลุ่ม Group of Death เข้ามาที่สองก็น่าพอใจแล้ว มีเกมหลุดแพ้ฝรั่งเศส ซึ่งเป็นจังหวะพลาดเล็กๆ แต่รูปเกมต้องบอกว่ากดข้างเดียว ส่วนถัดมาก็จัดการสอนบอลโปรตุเกสอีกด้วย อาจมีนัดล่าสุดที่พลาดเสมอฮังการี แต่ก็ความเป็นไปได้ว่าพวกเขาตั้งใจเสมอเพื่อมาเจออังกฤษ เพราะฉะนั้นเทียบฟอร์มแบบปอนต่อปอนก็ยังมองว่าเยอรมันเด็ดขาดกว่า อีกทั้งทีมจากเมืองเบียร์ชอบเล่นเกมใหญ่ เพราะทุกๆทัวร์นาเมนต์อินซีเหล็กทำได้เยี่ยม เวลาเจอคู่แข่งมาตรฐานใกล้เคียง ตัวอย่างให้เห็นคือโปรตุเกสในรอบแบ่งกลุ่ม อีกจุดเด่นคือแชมป์ยูโรปี เก้าหก ใช้โอกาสไม่ค่อยเปลือง ดังนั้นว่าตามภาพรวมความเก่าในรายการใหญ่ อังกฤษยังเป็นรอง ยิ่งทีมชุดนี้เน้นความสดก็อาจจะเห็นพวกเขาได้แค่วิ่งไล่บอลแต่หาบอลไม่เจอก็ได้ และถ้าเคน ยังคลำเป้าไม่ได้ก็แทบจบราคาเสมอ วางเยอรมันที่ครบเครื่องทั้งคุณภาพผู้เล่น และประสบการณ์ในการเล่นรอบน็อกเอาท์ไปดีกว่า น่าเช็คบิลใน เก้าสิบ นาที จัดไปครับเยอรมัน ผลการแข่งขันที่คาด เยอรมันชนะสองต่อหนึ่ง ราคาบอลอังกฤษต่อ ศูนย์ต่อ ศูนย์จุดห้า มาดูคู่ต่อไปกัน สวีเดนเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเครนในสนามแฮมเดนพาร์ค มาดูความพร้อมทีมกัน ทีมไวกิ้งสวีเดนที่สามนัดที่ผ่านมาวิ่งเป็นม้า และใช้พลังงานไปมาก แต่ก็ได้เวลาพักฟื้นพอสมควร น่าจะใช้ชุดเดิมเทียบกับนัดล่าสุดที่พบโปแลนด์ตามระบบ สี่ สี่ สอง กองหน้าคู่เป็นอเล็กซานเดอร์ อีซัก และโรบิน คาร์เซน แดนกลางตัวทีเด็ดอย่างเอมิล ฟอสเบิร์ก ที่ทำไปแล้ว สาม ประตูในยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้าย จะลงทำเกมริมเส้นฝั่งซ้าย ขณะที่ฝั่งขวาเป็นเซบาสเตียน ลาสซัน อดีตแข้งซันเดอร์แลนด์ในวัย สามสิบหก ปี มิดฟิลด์ตัวกลางเป็นคริสโตเฟอร์ โอลสัน คู่กับอัลบิน เอ็กตา ด้านเตยัน คูลูเซฟสกี้ ที่เปลี่ยนตัวลงไปทำไป สอง แอสซิสต์ในนัดล่าสุด น่าจะเริ่มที่มานั่งข้างสนามอีกครั้ง มาดูฝั่งทีมเยือน โค้ชอังเดร เซฟเซนโก ของยูเครน มีปัญหาหลักอยู่ที่เกมรุกด้านซ้าย จากการที่วิกเตอร์ ซิกันคอฟ และโอเล็กซานเดอร์ ซูบอฟ มีปัญหาการบาดเจ็บที่น่องที่ผ่านมา สอง นัด เซฟเซนโก ให้รุสลัน มาลินอฟสกี้ ลงเล่นในตำแหน่งนี้ แต่นัดนี้คาดว่าจะให้ตัวทำเกมจากอตาลันตาเล่นมิดฟิลด์ตัวกลาง และหวังว่าซิกันคอฟ ที่กัดฟันเล่นได้อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมง ตั้งแต่ต้นเกมตามระบบ สี่ สาม สาม แนวรุกเกมนี้มาลินอฟสกี้ ซึ่งทำไป หนึ่ง แอสซิสต์จะประสานงานกับ อังเดร ยาโมเลนโก ที่ทำไป สอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์และโรมัน ยาเรมชุก ซึ่งยิงไป สอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์เช่นกัน ถ้าสร้างเกมนี้สวีเดนทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในรอบแบ่งกลุ่ม ที่ที่พวกเขาเล่นกันอย่างมีวินัยใน สอง นัดแรก ขณะที่ นัดสุดท้ายโชว์เกมรุกและสปิริตนักสู้ เป็นฝ่ายเฉือนชนะโปแลนด์ไปแบบสุดมัน สามต่อสอง ตัวทีเด็ดอยู่ที่เอมิล ฟอสเบิร์ก ที่ยิงไปถึง สาม ประตู ช่วยแบ่งภาระกองหน้าที่เวลานี้ยังเงียบๆอยู่ได้เยอะ ด้านทีมชาติยูเครนได้ สาม แต้มจาก สาม เกมรอบแบ่งกลุ่ม แต่ดวงแข็งที่ได้เข้ารอบในฐานะหนึ่งในอันดับ สาม ที่ดีที่สุด แต่ก็มีเกมรุกที่น่าสนใจ นักเตะหลายตัว อาทิ มาลินอฟสกี้ ยาโมเลนโก และยาเรมชุก เป็นตัวที่สร้างความแตกต่างได้ น่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันสนุกสูสี ที่ที่ท้ายที่สุดแล้ว สวีเดนที่ดูมีสมดุลกว่า ระหว่างเกมรับและเกมรุก น่าจะเบียดชนะได้ จัดไปครับสวีเดน ผลการแข่งขันที่คาด สวีเดนชนะ สองประตูต่อหนึ่ง ราคาบอลสวีเดนต่อ ศูนย์ต่อ ศูนย์จุดห้า หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ